เด็กขอทานตัวเล็กๆที่ไม่มีแม้แต่อาหารจะกิน กลับกล้าพอที่จะเสี่ยงชีวิตช่วยเศรษฐีจากไฟไหม้รถแต่เขาไม่รู้เลยว่าแค่การตัดสินใจครั้งเดียวนั้นจะเปลี่ยนโชคชะตาทั้งชีวิตแล้วใครกัน ที่ไม่ต้องการให้เขากลายเป็นครอบครัวของเศรษฐีความลับดำมืดจากอดีตจะถูกเปิดเผยความรักหรือความโลภที่จะชนะสุดท้ายห้ามกะพริบตาเสียงฝนตกกระทบพื้นถนนดังก้องไปทั่ว กลางคืนในกรุงเทพหนาวเย็นอย่างประหลาด เด็กชายตัวน้อยในเสื้อผ้าขาดวิ่นยืนหลบอยู่ใต้หลังคาร้านเก่าๆเขากำลังยืนตัวสั่นมือเล็กๆกุมถ้วยพลาสติกที่แทบไม่มีเหรียญ กลิ่นควันรถยนต์ผสมกับกลิ่นเน่าเหม็นจากท่อระบายน้ำ สายตาของเขาจับจ้องไปที่รถหรูคันหนึ่งที่จอดอยู่ริมถนน ภายในรถเศรษฐีสูงวัยนั่งอยู่หลังพวงมาลัยสีหน้าดูเครียด เขาเพิ่งออกจากที่ประชุมใหญ่ท่ามกลางข่าวลือเรื่องการล้มละลาย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาลูกชายแต่ไม่มีใครรับสาย ฝนเริ่มตกแรงขึ้น เสียงฟ้าร้องกึกก้อง ทันใดนั้นเด็กชายเห็นควันพวยพุ่งออกมาจากใต้ฝากระโปรงรถ เขารีบวิ่งฝ่าสายฝนเข้าไปหา มือเปล่าเล็กๆพยายามเคาะกระจกรถ เศรษฐีตะลึงมองลงมาเห็นเพียงเด็กขอทานเปียกโชกคนหนึ่ง เขาลดกระจกลงเพียงเล็กน้อย รถคุณมีควันออกครับเด็กชายตะโกน เศรษฐีมองไปข้างหน้าเห็นประกายไฟแลบออกมาจากใต้ท้องรถ ก่อนที่เขาจะทำอะไรได้เสียงปังดังขึ้น เปลวไฟลุกโชนจากเครื่องยนต์ เด็กชายรีบเปิดประตูรถลากแขนเศรษฐีออกมา ทั้งคู่ล้มลงบนถนนเปียกๆเสียงระเบิดจากรถดังลั่น ผู้คนเริ่มวิ่งมาดู เศรษฐีนอนนิ่งบนพื้น หน้าเขาเต็มไปด้วยควันดำและน้ำฝน เด็กชายกุมมือเขาไว้แน่น มือของเขาเย็นเฉียบ เศรษฐีลืมตาขึ้นช้าๆเสียงลมหายใจของเขาสั่นสะท้าน เขามองเด็กชายตรงหน้าอย่างไม่เชื่อสายตา เด็กขอทานช่วยชีวิตเขาไว้ เขารู้สึกได้ถึงบางสิ่งที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน หัวใจเขาเต้นแรง เหมือนกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ฝนยังคงตก แสงไฟจากรถดับเพลิงสะท้อนบนพื้นน้ำ เสียงไซเรนใกล้เข้ามา ขณะที่เด็กชายยังคงนั่งเงียบๆข้างๆเศรษฐี หัวใจของเขากำลังเต้นแรงเช่นกัน แต่ไม่ใช่เพราะความกลัว มันคือความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เข้าใจ เศรษฐีค่อยๆจับมือเด็กชายไว้ และพูดเพียงประโยคเดียวด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้าหนูเธอชื่ออะไร เด็กชายไม่ตอบทันที เขาเงยหน้าขึ้น มองเศรษฐีด้วยสายตานิ่งสงบ ก่อนจะเอ่ยชื่อของตัวเองอย่างชัดเจน เสียงของเขาเบาแต่มั่นคง เศรษฐีจ้องตาเขานิ่ง แล้วรอยยิ้มแรกในรอบหลายปีของเขาก็ปรากฏขึ้น เด็กชายไม่รู้เลยว่า เพียงคืนนั้น ชีวิตของเขากำลังจะเปลี่ยนไปตลอดกาลรถพยาบาลแล่นมาจอดข้างทางอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่รีบลงมาพร้อมเปลพยาบาลและอุปกรณ์ เศรษฐีถูกช่วยขึ้นเปลด้วยความระมัดระวัง แต่เขาไม่ยอมปล่อยมือจากเด็กชาย เขาต้องไปกับฉัน เศรษฐีบอกเสียงแข็ง เจ้าหน้าที่มองหน้ากันเล็กน้อยก่อนพยักหน้า เด็กชายปีนขึ้นรถพยาบาลตามคำสั่ง ข้างในรถเต็มไปด้วยกลิ่นยาฆ่าเชื้อ แสงไฟสีขาวสว่างจ้า เด็กชายมองไปรอบตัวด้วยความระแวง ไม่เคยอยู่ในรถแบบนี้มาก่อน ไม่เคยมีใครพาเขาขึ้นรถแบบนี้ เขานั่งเงียบข้างๆเศรษฐีที่นอนนิ่ง เสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะ แต่หัวใจของเด็กชายเต้นแรงกว่ามาก เศรษฐีลืมตาขึ้นอีกครั้งจ้องเขาแน่นิ่ง เจ้าหนู ทำไมเธอถึงช่วยฉัน เด็กชายลังเลก่อนตอบเบาๆ ผมเคยเห็นแม่ถูกทิ้งตอนป่วยไม่มีใครช่วย ผมไม่อยากเห็นใครเป็นแบบนั้นอีก เศรษฐีเงียบไป แววตาของเขาเปลี่ยน จากเย็นชาเป็นอ่อนโยน จากแข็งกระด้างเป็นสะเทือนใจ รถพยาบาลจอดหน้าโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่เข็นเศรษฐีเข้าไปในห้องฉุกเฉินทันที เด็กชายพยายามเดินตามแต่ถูกพยาบาลกันไว้ น้องรอก่อนนะตรงนี้ เขายืนอยู่หน้าห้องฉุกเฉินคนเดียว รองเท้าแตะขาดขาดเปียกน้ำจนเท้าสั่น ผนังโรงพยาบาลเย็นเฉียบ กลิ่นยาฆ่าเชื้อแรงจนแสบจมูก เวลาผ่านไปนานนับชั่วโมง ประตูห้องฉุกเฉินเปิดออก เศรษฐีถูกเข็นออกมาใบหน้าซีดแต่ปลอดภัย เขายกมือขึ้นเบาๆชี้ไปที่เด็กชาย พาเขามานี่ตอนนี้เลย เจ้าหน้าที่พาเด็กชายเข้าไปใกล้เตียง เศรษฐียื่นมือออกมาจับมือเขาแน่น เจ้าหนู ฉันไม่มีครอบครัวเหลือแล้ว น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาของเขา เสียงของเขาสั่น แต่คืนนี้เธอให้ฉันได้บางอย่างที่ล้ำค่ากว่าเงินทุกบาท เด็กชายกระพริบตาช้าๆ หัวใจเขาเต้นไม่เป็นจังหวะ เศรษฐีหันไปหาหมอข้างๆ จดชื่อเด็กคนนี้ไว้ตั้งแต่คืนนี้ไปเขาจะเป็นครอบครัวของฉัน หมอถึงกับชะงักมือที่กำลังจดบันทึกสั่นเล็กน้อย พยาบาลที่ยืนข้างๆมองหน้ากันด้วยความตกใจ เด็กชายยืนนิ่งราวกับไม่เข้าใจสิ่งที่ได้ยิน ครอบครัวเหรอครับ เขาถามเสียงเบา เศรษฐีพยักหน้าดวงตาแน่วแน่ ใช่เจ้าหนู เธอช่วยฉันไว้ทั้งที่ไม่มีเหตุผล เธอมีหัวใจที่คนร้อยล้านไม่มี เด็กชายหลุบตาลงน้ำตาคลอเบ้า ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาในใจ เขานึกถึงคืนหนาวเหน็บที่ต้องนอนใต้สะพาน วันที่ต้องแย่งข้าวกับหมาเร่ร่อน วันที่ไม่มีใครเหลียวแล และคืนนี้กลับมีคนเอ่ยคำว่าครอบครัวให้เขาฟังเป็นครั้งแรก ประตูห้องพักผู้ป่วยเปิดออก เจ้าหน้าที่พาเศรษฐีเข้าไปยังห้องส่วนตัว เขาหันกลับมามองเด็กชายอีกครั้ง ตามฉันมาที่นี่คือบ้านใหม่ของเธอ เด็กชายเดินตามเข้าไปช้าๆ ภายในห้องกว้างใหญ่ อบอุ่น แสงไฟสีเหลืองนวลส่องกระทบผนังสีครีม กลิ่นสะอาดอบอวลไปทั่วห้อง บนโต๊ะข้างเตียงมีผลไม้สดและแจกันดอกไม้หรู เด็กชายมองทุกอย่างรอบตัวรู้สึกเหมือนหลุดเข้ามาในโลกอีกใบ เศรษฐีชี้ไปที่เก้าอี้ข้างเตียง มานั่งตรงนี้ฉันมีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เด็กชายเดินไปนั่งตามคำสั่ง มือของเขายังสั่นแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัย เศรษฐีพิงหมอนสูดหายใจลึก ฉันเคยเป็นเด็กเหมือนเธอ เคยอยู่ข้างถนนกินข้าวจากถังขยะ เด็กชายเบิกตากว้าง แต่ฉันไม่เคยมีใครช่วย จนวันหนึ่งฉันสาบานว่าถ้าได้มีทุกอย่างเมื่อไหร่ฉันจะกลับมาช่วยคนอย่างฉัน แต่เมื่อฉันรวย ฉันลืมคำสาบานนั้น เสียงของเขาเริ่มสั่น คืนนี้เธอเตือนฉันว่าหัวใจยังสำคัญกว่าทองคำ เด็กชายนิ่งฟังทุกถ้อยคำ ทุกประโยคเหมือนลมหายใจอุ่นที่ซึมลึกลงหัวใจ เศรษฐีเอื้อมมือไปจับมือเขาอีกครั้ง เธอไม่ได้แค่ช่วยชีวิตฉัน เธอช่วยดึงฉันกลับมาเป็นคนอีกครั้ง เด็กชายเงยหน้าขึ้นดวงตาแดงกล่ำ เขาไม่เคยมีใครพูดกับเขาแบบนี้มาก่อน ไม่เคยมีใครมองเขาเป็นคนสำคัญ มือเล็กๆบีบมือของเศรษฐีแน่นขึ้น ในหัวใจเขาไม่รู้จะตอบแทนยังไง นอกจากนั่งเงียบๆอยู่ข้างๆไม่ปล่อยไป เศรษฐียิ้มจางๆราวกับได้ปลดปล่อยบางสิ่งที่แบกไว้นาน ฉันจะส่งเธอเรียน จะให้ชีวิตใหม่บ้านใหม่ และถ้าวันหนึ่งเธอพร้อม เธอจะได้สานต่อสิ่งที่เธอทำในคืนนี้ เด็กชายกระพริบตาถี่ หัวใจอบอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ เขารู้คืนนี้ไม่ใช่แค่จุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ แต่มันคือคืนที่เขาได้กลายเป็นคนที่ใครบางคนเชื่อใจ เสียงฝนภายนอกเริ่มซาลง เมืองทั้งเมืองดูเงียบสงบ ภายในห้องผู้ป่วยมีเพียงเสียงหัวใจสองดวงที่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ระหว่างเด็กขอทานตัวเล็กๆ กับเศรษฐีผู้เคยหลงทางในโลกของตัวเอง พวกเขานั่งข้างกันท่ามกลางความเงียบที่ไม่อึดอัด เป็นความเงียบที่อ่อนโยน เต็มไปด้วยความหมายที่ไม่ต้องใช้คำพูดใดๆ อธิบาย และในค่ำคืนนี้ ทั้งสองคนไม่รู้เลยว่าวันพรุ่งนี้ จะเป็นวันที่โลกทั้งใบต้องหันมามองพวกเขาใหม่อีกครั้ง แสงแดดยามเช้าส่องลอดม่านเข้ามาในห้อง อากาศอบอุ่นและเงียบสงบ เด็กชายตื่นขึ้นบนโซฟานุ่มข้างเตียง เป็นคืนแรกในชีวิตที่เขานอนหลับสนิท โดยไม่ต้องกังวลว่าใครจะมาแย่งของกิน หรือถูกไล่ตะเพิดจากฟุตบาท เขาลุกขึ้นช้าๆเดินเข้าไปใกล้เตียง เศรษฐียังหลับอยู่ใบหน้าอ่อนโยนกว่าที่เขาเคยเห็น บนโต๊ะข้างเตียงมีซองจดหมายวางไว้ ชื่อของเด็กชายเขียนด้วยลายมือ เขาหยิบขึ้นมาอย่างระมัดระวัง เปิดซองอย่างช้าๆ ภายในมีเอกสารหลายแผ่นพร้อมโน้ตสั้นๆ เพื่อเธอที่ทำให้ฉันจำได้ว่าโลกนี้ยังมีความดี นี่คือสัญญารับเธอเป็นบุตรบุญธรรม ดวงตาของเด็กชายเบิกกว้าง มือที่จับกระดาษสั่นเล็กน้อย เขาอ่านชื่อของตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชื่อของเขาอยู่ในเอกสารฉบับจริง เขาไม่ใช่เงาที่ไร้ตัวตนอีกต่อไป เขาเป็นคนจริงๆสำหรับใครสักคนแล้ว ทันใดนั้นเสียงเปิดประตูดังขึ้น เลขาส่วนตัวของเศรษฐีเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มอบอุ่น คุณหนูครับ ท่านรออยู่ที่ห้องอาหาร เด็กชายยังไม่ทันตอบ หัวใจเขาเต้นแรงจนรู้สึกได้ เขาเดินตามออกไปอย่างลังเล ทางเดินในโรงพยาบาลยาวเหยียดแต่ดูอบอุ่นราวกับทางสวรรค์ ทุกฝีก้าวของเขาเต็มไปด้วยความหวัง และเมื่อประตูห้องอาหารเปิดออก เขาเห็นเศรษฐีนั่งอยู่ที่โต๊ะอย่างสง่างาม มีที่ว่างข้างๆพร้อมจานอาหารที่จัดไว้ให้เขา เศรษฐีเงยหน้าขึ้นพร้อมรอยยิ้ม มานั่งสิครอบครัวต้องกินข้าวพร้อมกัน เด็กชายเดินไปช้าๆ นั่งลงข้างเขาโดยไม่พูดอะไร แต่มือของเขาวางลงบนโต๊ะข้างๆมือของเศรษฐี พวกเขานั่งเคียงกัน เงียบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ ในห้องอาหารของโรงพยาบาลหรู มีเรื่องราวของปาฏิหาริย์เล็กๆกำลังเริ่มต้นขึ้นใหม่อีกครั้งเสียงช้อนกระทบจานเบาๆ กลิ่นข้าวต้มร้อนๆลอยอบอวลในอากาศ เด็กชายมองอาหารตรงหน้าราวกับไม่เชื่อสายตา เขาเคยต้องคุ้ยขยะหาของเหลือ แต่วันนี้มีคนตักข้าวให้เขาด้วยมือของตัวเอง เศรษฐีตักไข่ลวกใส่ถ้วยเล็กๆแล้วเลื่อนให้ กินก่อนเดี๋ยวเย็น น้ำเสียงอ่อนโยนจนเด็กชายเงยหน้ามอง ไม่มีคำพูดใดหลุดจากปาก แต่ในใจอบอุ่นยิ่งกว่าน้ำข้าวในถ้วย เขาค่อยๆตักเข้าปากลิ้มรสอย่างเงียบงัน ข้าวต้มธรรมดากลายเป็นอาหารอร่อยที่สุดในชีวิต เศรษฐีนั่งมองเขาอย่างพอใจ เธอมีอะไรที่ฉันไม่มี เธอมีหัวใจบริสุทธิ์ เด็กชายวางช้อนลงช้าๆ แต่ผมไม่มีอะไรเลยครับ ผมไม่มีบ้านไม่มีเสื้อผ้าดีๆ ไม่มีแม้แต่ชื่อที่คนจำได้ เศรษฐีส่ายหน้า วันนี้เป็นวันแรกที่เธอมีทุกอย่างนั้น ตั้งแต่วันนี้ไปเธอจะได้เรียนหนังสือจะมีห้องของตัวเอง และวันหนึ่ง เธอจะได้ช่วยคนอื่นเหมือนที่ช่วยฉัน เด็กชายก้มหน้าลงมือสั่นเล็กน้อย น้ำตาหยดหนึ่งไหลลงบนโต๊ะโดยไม่รู้ตัว มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเศร้า แต่มันคือน้ำตาของคนที่เพิ่งรู้ว่าโลกนี้ยังมีที่ให้เขาอยู่ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของเศรษฐีก็ดังขึ้น เขารับสายสีหน้าที่เคยสงบเปลี่ยนไปเล็กน้อย ว่าไงอะไรนะ เขาลุกขึ้นจากโต๊ะทันทีดวงตาเคร่งเครียด ส่งเอกสารทั้งหมดไปที่บ้านตอนนี้ เด็กชายมองเขาอย่างสงสัย เกิดอะไรขึ้นครับ เศรษฐีมองเขาตัดสินใจอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนจะเอ่ยช้าๆ มีคนบางคนไม่อยากให้เธอเข้ามาอยู่ในชีวิตฉัน และเขาพร้อมจะทำทุกทางเพื่อหยุดมัน เด็กชายชะงักงัน คำพูดของเศรษฐีดังก้องในหัว ใครครับ เขาถามเสียงแผ่ว เศรษฐีหันมามองดวงตาแน่วแน่ คนในครอบครัวเก่าที่หายไปตอนฉันล้มละลาย ตอนนั้นไม่มีใครเหลียวแลไม่มีใครช่วยฉันเลย แต่ตอนนี้เมื่อฉันเจอความสุขเขากลับมา เด็กชายเงียบรู้สึกได้ถึงบางอย่างในน้ำเสียงของเศรษฐี มันไม่ใช่ความโกรธ แต่มันคือความผิดหวังที่ลึกจนเกินเยียวยา เศรษฐีเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกตึก ท้องฟ้าเริ่มมีเมฆดำเคลื่อนเข้ามาอีกครั้ง คนพวกนั้นรู้ข่าวว่าฉันจะรับเธอเป็นบุตรบุญธรรม พวกเขาไม่พอใจ พวกเขาบอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์ เด็กชายรู้สึกเหมือนลมหายใจติดขัด ผมไม่อยากทำให้คุณเดือดร้อน แต่เศรษฐีหันกลับมาเร็วราวกับรอคำนี้อยู่ ไม่ใช่ความเดือดร้อน มันคือบทพิสูจน์ว่าฉันจะปกป้องเธอได้แค่ไหน เขาเดินกลับมาหาวางมือลงบนไหล่ของเด็กชาย เธอเป็นครอบครัวของฉันแล้ว และฉันจะไม่ยอมให้ใครมาพรากเธอไป เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง ครั้งนี้เป็นวิดีโอคอล ภาพปรากฏขึ้นบนหน้าจอ เป็นชายวัยกลางคนในชุดสูท ใบหน้าเย็นชาดวงตาเต็มไปด้วยแผนการ พ่อ ชายคนนั้นพูดเสียงนิ่ง เราได้ยินว่าพ่อรับเด็กข้างถนนมาอยู่ด้วยใช่ไหม เศรษฐีนิ่งไม่ตอบ เด็กชายมองหน้าจอดวงตาตกใจ ชายคนนั้นหันมาจ้องตรงๆที่เขา แกระวังไว้ให้ดี เพราะคนอย่างแกไม่มีทางได้ใช้ชีวิตในบ้านของเราแน่ เด็กชายเงียบงันดวงตาสั่นไหว คำพูดนั้นบาดลึกแต่เขาไม่หลบสายตา เขามองผ่านหน้าจอด้วยความกล้าหาญที่ไม่เคยมี เศรษฐีวางมือบนไหล่ของเขาแน่นขึ้น พอแล้ว เขาพูดกับลูกชายทางโทรศัพท์ ถ้านายยังคิดว่าทุกอย่างวัดกันที่สายเลือดแสดงว่านายไม่เคยเข้าใจคำว่าครอบครัวเลย เสียงปลายสายเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะตัดสายไปอย่างเย็นชา ในห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง เด็กชายก้มหน้าพูดเสียงเบา คุณไม่ต้องทำขนาดนี้ก็ได้ครับ เศรษฐีย่อตัวลงให้สายตาอยู่ในระดับเดียวกัน ฉันเลือกแล้ว และฉันเลือกด้วยหัวใจไม่ใช่ด้วยเงื่อนไข ในวันที่ไม่มีใครอยู่ข้างฉัน เธอเป็นคนเดียวที่ยื่นมือมา เธอไม่ต้องเป็นเลือดของฉันเพื่อจะเป็นครอบครัวของฉัน เด็กชายกลั้นน้ำตาไม่อยู่ เขาโผล่เข้ากอดชายชราผู้นั้นแน่น ครั้งแรกในชีวิตที่เขาได้กอดใครบางคน ที่ไม่มีกลิ่นความรังเกียจ ที่ไม่มีมือผลักไส เศรษฐีกอดตอบแน่นไม่แพ้กัน ตั้งแต่วันนี้ไปไม่มีใครพรากเราได้อีกแล้ว แสงแดดเริ่มส่องเข้ามาเต็มห้อง เมฆดำสลายไปเหลือเพียงท้องฟ้าใส เสียงนกร้องแว่วผ่านหน้าต่าง เด็กชายรู้ดีว่าโลกยังไม่สมบูรณ์แบบ ยังมีบททดสอบมากมายรออยู่ข้างหน้า แต่เขาไม่กลัวอีกแล้ว เพราะเขาไม่ได้อยู่ลำพัง และในหัวใจของเขา คำว่า บ้าน เพิ่งจะมีความหมายครั้งแรกในชีวิต จบบริบูรณ์